ครับผม จะมาทำการเครื่องหาพันสองนะครับเนาะจะมาทำการเปลี่ยนสเตอร์แหวนนะครับเนาะ สามทับแปดนะครับเนาะ หรือว่าที่เขาเอิ่นกัน สามแปดเจ็ดนะครับเนาะจะมีเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ง่ายๆครับผม ใส่เครื่องมือพิเศษครับผม ล็อก หัวลูกสูบนะครับเนาะ ดึงชุดสตาร์ทขึ้นมาครับผม หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนถึงถึงมือครับผมแล้วก็มาหมุนสุดขาดนะครับเนาะ สุดขาดตรงนี้นะครับเนาะ หมุนหมุนไปข้างหน้าครับผม หมุนไปข้างหน้าแนวนี้นะครับเนาะหมุนไปครับผม ให้ลูกสูบมาชนนี่นะครับเนาะ มาชนตัวล็อกหัวลูกสูบนะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยชุดสตาร์ทลงนะครับเนาะ เสือกสตาร์ทปล่อยลงครับผม ใส่เครื่องมือพิเศษครับผม เคยลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ ทำเครื่องมือพิเศษนะครับเนาะ ก็ค้นหาเบิ่งไหนนะครับเนาะตามคลิปของผมนะครับผม หมุนเลยครับ ตามเข็มนาฬิกาครับผม หมุนตามเข็มนาฬิกาครับผม ออกยากแน่นะครับเนาะ เครื่องนี้ เปลี่ยนสเตอร์ง่ายๆครับผม หมุนออกเรื่อยครับผม เครื่องนี้รู้สึกว่าจะแน่นนะครับเนาะแน่นเป็นพิเศษเลยครับผม หมุนขาดออกมาก่อนครับผม ขาดออกมาก่อนนะครับเนาะ ถอดช่างสเตอร์ครับผม ถอดออกมาแล้วนะครับเนาะจะเป็นในรูปทรงนี้นะครับเนาะ จะมีแหวนรองนะครับเนาะ ชามสเตอร์นะครับเนาะ แหวนสเตอร์นะครับเนาะ อันนี้จะ เปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ เอาตัวนี้ใส่ใหม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าสเตอร์เบิดครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปในเครื่องเลยครับ หมุนให้เขาล็อกนะครับ ใส่แหวนเข้าไปตามเดิมครับ ใส่คาดเข้าไปตามเดิมครับผม เราหมุน ย้อนเข็มนาฬิกานะครับเนาะ คือหมุน ทวนเข็มเลยครับผม หมุนทวนเข็ม เข้ามาหน่อยหนึ่งแล้วครับเนาะหลังจากนั้นก็ถอด ตัวล็อกหัวเทียนออกนะครับเนาะ ถอดล็อกหัวเทียนออก อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเนาะ ครับถอดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็มาดึงขึ้นเอาครับผม ดึงเชือกสตาร์ทขึ้นคือเก่านะครับเนาะแล้วก็หมุนหัวเทียนปลอมเข้าไปอีกนะครับผม ที่นี่จะเป็นการย้อนนะครับเนาะ การย้อน การย้อนลูกสูบนะครับเนาะ หมุนกะว่า ลูกสูบชน ตัวล็อกนะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยเชือกลงนะครับเนาะปล่อยเชือกสตาร์ทลงครับผม เอามาใส่เครื่องมือพิเศษล็อกครับผม เครื่องง่ายๆครับผม ถ้ามีเครื่องมือพิเศษ ห้ามเคาะนะครับเออ ห้ามสับขาดครับผม เครื่องพังอะไรง่ายๆครับผมไม่บางท่านเนาะครับเนาะ ที่เคยซับแล้วก็ชุดขาดพังนะครับผม ต้องใช้เครื่องมือพิเศษเท่านั้นนะครับเนาะ แน่นเลยครับผม ครับต้องฟรีได้นะครับ ชามขาดจะต้องฟรีได้ครับผม ถ้าฟรีบ่ได้ก็ต้องทำการแก้ไขครับผมแสดงว่าประกอบผิดครับถ้าฟรีบ่ได้นะครับเนาะ หลังจากนั้นก็หมุน ตัวล็อกหัวเทียนออกครับผม ถึงเบิ่งหน่อยหนึ่งครับผม ใส่หัวเทียนเข้าไปตามเดิมนะครับเนาะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเนาะ การเปลี่ยนสเตอร์ใหม่เนาะครับเนาะ ง่ายๆเนาะครับเนาะ สามารถทำเองได้เนาะครับเนาะถ้ามีเครื่องมือพิเศษเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับเนาะคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องนำนะครับเด้อช่างยนต์เล็กบ้านๆครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ